สวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรีวิวจับฉ่าย by อจต ในหัวข้อของ Mac Mini M1 นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็ test ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ที่เราต้องมาเจอกันก็เพราะว่ามีตัว beta ตัวใหม่ออกมาก็คือ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง beta ห้า นะครับ ที่ออกมาแล้วดูซิว่าจะมีอะไรดีๆบ้างนะครับ คราวที่แล้วผมไม่ได้สรุปอะไรเลยนะครับ ท่านก็ดูคลิปแล้วก็ตัดสินใจเอาเอง แต่วันนี้ผมจะมีข้อสรุปตอนสุดท้ายนะครับ มาดูกันครับว่าผมจะสรุปอย่างไรครับ มาดูกันนะครับ อย่างแรกที่เปลี่ยนไปก็คือตัว Welcome Screen สีสันที่เปลี่ยนไปก็เป็นสีส้ม แล้วก็ตัวฟอนต์อะไรก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนไปหลายคนก็งงๆก็คือตัว Dock นะครับ ไอคอนบน Dock แล้วก็ไอคอนตัวโปรแกรมก็จะเปลี่ยนเป็นรูปมนๆของ Big Sur นะครับ เป็นไอคอนใหม่ของตัว Mac ปกติเราจะชินกับแบบกลมๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วลองไปดูเรื่องไฟล์กันครับนะครับ เรามาดูที่ ไทม์ไลน์แรกนะครับ ไฟล์ Full เอช ดี นะครับ ที่ ไทม์ไลน์ Format ก็ Full เอช ดี แล้วก็ Frame Rate ยี่สิบสี่ นะครับ อันที่สองเป็น โฟร์ เค ยู เอช ดี เป็นไฟล์ B-RAW นะครับ ไทม์ไลน์ก็คือ โฟร์ เค เลยนะครับ Frame Rate ยี่สิบห้า ไฟล์ที่สามเป็นของ Sony เอ เจ็ด เอส สาม นะครับ จากของคุณกวีนะครับ คุณกวีสงสัยว่าคราวที่แล้วเรารันที่ Full เอช ดี แต่วันนี้อยากให้ลองไฟล์ โฟร์ เค เอช สองหกห้า นะครับ ที่เป็นไฟล์ที่โหดร้ายมากนะครับ บน ไทม์ไลน์ ยู เอช ดี เลยนะครับ Frame Rate ยี่สิบห้า ผมไปเริ่มที่ Full เอช ดี นะครับ ผมมีสองคลิป ลอง play ให้ดูนะครับ เป็นคลิป slow ตอนนี้ผมปิดการปรับทั้งหมดของ node นะครับ ปิดไว้นะครับ ก็ลอง play ดู ก็ได้ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยี่สิบสี่ เฟรม นี่ผมจะลองปิด noise ไปก่อนนะครับ ในนี้มี node อยู่ หก node มีปรับ curve มีปรับ เอช ดี อาร์ มีปรับ Warp นะครับ มีปรับ Mixer ก็ลอง play ดู ก็ได้ ยี่สิบสี่ นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ลองเปิด noise ดู play ก็ได้ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ก็ถือว่าทำงานได้นะครับ ก็คือมันก็ยังวิ่งแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ แต่ก็จะช้าต่อเฟรมไปบ้างนะครับ ก็คือ สิบเก้า เฟรม ลองดูคลิปที่สองนะครับ คลิปที่สองนี้ผมลองปิด noise ดูก่อน เหมือนกัน play ดู ก็ได้ ยี่สิบสี่ นะครับ ลองเปิด noise ก็ได้ประมาณ สิบเจ็ด ยี่สิบ เท่ากันครับ เป็นไฟล์ Full เอช ดี เหมือนกัน จาก B-RAW เหมือนกันนะครับ เราลอง render ดูเลยนะครับ เป็น ProRes สี่สองสอง เอช คิว นะครับ สั่ง render queue นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ลื่นไหลกว่าใน beta ที่ผ่านมานะครับ ก็ใส่ noise เข้าไปก็ยังวิ่งแล้วก็ทำงานได้นะครับใน Full เอช ดี ถ้าใครจะกล้องใครที่ทำ slow ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ที่ Full เอช ดี ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ลองดูซิครับว่า render สองไฟล์ก็ render อยู่ประมาณ สิบเอ็ด เฟรม สิบห้า เฟรม สิบเอ็ด ประมาณนี้ครับ ก็ใช้เวลาไป ยี่สิบเจ็ด วินาที ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทำงานได้สบาย ลองไปดูที่ Timeline ยู เอช ดี กันบ้างครับ ตัวนี้เป็นไฟล์ B-RAW นะครับ นี่ผมก็ปรับไม่เยอะนะ ผมปรับแค่ สอง node ก็คือปรับ Curve กับปรับ Color Warp นะครับ ผมก็ลอง play ดูนะครับ ก็วิ่งที่ ยี่สิบห้า ครับ ตาม Timeline Frame Rate นะครับ วิ่ง ยี่สิบห้า ที่ ยู เอช ดี นะครับ เต็มเลยนะครับ ไม่ได้ปรับเป็น Full เอช ดี ใดๆเลยนะครับ ผมลองเปิด เบลอนะครับ เห็นเพื่อนๆบอกว่าลองใส่เอฟเฟกต์เบลอดู มันกินกำลังเครื่องดี ลอง play ดูนะครับ ก็ยังวิ่งวิ่งยี่สิบห้าอยู่นะครับ ลองเปิด noise ดู ตัวโหดๆหน่อย เปิด noise ก็วิ่งได้ แปด เปิด noise เปิดเบลอทั้งหมด แล้วก็มี node ปรับสีดูสอง node นะครับ ก็วิ่งที่ แปด แต่สังเกตการวิ่งของมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีแบบค้างหรืออะไร มีกำลังนะครับ มีกำลังลากไปได้ เราลอง render ดู เป็น ProRes สี่สอง เอช คิว เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ render อยู่ที่เฟรมประมาณ สี่จุดห้า ครับ นิ่งๆนะฮะ สี่จุดห้า คงที่นะครับ กับไฟล์ ยู เอช ดี เลยนะครับ ก็ลองดูว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ใครทำงานสต็อกนะครับ ก็ลักษณะของไฟล์แบบนี้ก็จะเจอกันอยู่ปกตินะครับ ก็คือเราจะใช้ไฟล์ไม่ใหญ่มาก ไม่ยาวมาก สิบห้า วิ ยี่สิบ วินะครับ ก็มาใส่ noise ใส่ปรับสี ทำ color balance primary grading แล้วก็ใส่พวกเอฟเฟกต์อาจจะใส่พวกผิวเนียนอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับ ก็ยังทำงานได้นะครับ ผมว่าตอนทำงานก็วิ่งอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ ตอน render ก็อยู่ สี่ หรือ ห้า เฟรมก็ render ภายใน เวลาตามนี้นะครับ ก็คือ สี่สิบหก วินาทีนะครับ แต่ถ้าใครทำแล้วบอกว่าอยากให้มันวิ่งลื่นๆ ก็ลองปรับไทม์ไลน์ ดูนะครับ เป็น Full เอช ดี ลองผมลอง play ให้ดูนะครับ เปิด noise ทั้งหมดนะครับ ก็วิ่งได้เต็ม ยี่สิบห้า นะครับ สุดท้ายผมจะลอง Sony เอ เจ็ด เอส สาม นะครับ ปิดทั้งหมดก่อนนะครับ node นี้ผมใส่ไปเยอะทีเดียวนะครับ มีใส่ noise มีปรับ curve มี mixer มี Color Warp มี curve ผมมีหลายอันก็ลองให้ดูนะครับ ลอง play ดู ก็วิ่งได้ ยี่สิบห้า นะครับ ผมเอามาทำ slow นะครับ ไฟล์ เอส สอง ห้า นะครับ ถ้าคราวที่แล้วใครดูนะครับ ก็ขนาดแค่ Full เอช ดี เนี่ยก็ยังวิ่งได้ลื่นๆนะครับ แล้วก็ Full เอช ดี ตัวนี้ผมเอาไปเล่นที่ iMac ก็พัดลมหมุนติ้วเลยนะครับ เครื่อง iMac ตัวแสนห้านะครับ ลองดูอันนี้ครับ เราก็ play แบบไม่ใส่ node อะไรนะครับ ปิดการปรับไปนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด การปรับนะครับ มี Qualify มีมีดึงสีนะครับ ปรับ hue ด้วยนะครับ ผมลอง play ดู ก็วิ่งได้อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบหก นะฮะ ประมาณ สิบสี่ หรือ สิบหก สังเกตหัวอ่านมันก็ มันก็ลากไปของมันเนี่ยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่หยุด ครับ ผมลองใส่เปิด noise ดูนะครับ node แรกเป็น noise ดูซิจะวิ่งเท่าไหร่ ก็วิ่งอยู่ที่ หก เฟรม เจ็ด เฟรม สังเกตพฤติกรรมมันมันก็วิ่งไปครับ ไม่มีกระตุกไม่มีหยุดนะครับ ไฟล์อันนี้ถ้าเกิดเป็น Full เอช ดี ที่เล่นบนเครื่อง iMac มันจะหยุดขาดขาดนะครับ กึกกึกกักกักทำให้ลื่นอย่างนี้นะครับโอเคครับ นี่ก็คือสรุป สาม ตัวเป็นไฟล์แบบ real world scenario คือไฟล์ที่เราใช้งานจริงๆนะครับ ก็ไม่หนีจากนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็น Production ตอนนี้เราก็อาจจะใช้ Full เอช ดี ที่ปรับน้อยอะไรก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไฟล์ Stock เราก็รันที่ โฟร์ เค เต็มๆเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลอง render ให้ดูนะครับ ไฟล์ตัวนี้ render เหมือนเดิมนะครับ เป็น Sony นะครับ เป็น ProRes สี่สองสอง เอช คิว วิ่งอยู่ประมาณ สามจุดห้า เฟรมที่ ยู เอช ดี เลยนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าคราวที่แล้วนะครับ ที่มันวิ่งอยู่ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง เฟรมนะครับ เวลาใส่ noise เข้าไป ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านบอกให้ลองนะครับ ก็คือตัว Photoshop เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ผมเปิด Photoshop Beta ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นตัว Photoshop Beta นะครับ ที่ทำมาเพื่อ M หนึ่ง โดยเฉพาะ แต่ยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับ ตัวจริงจะประมาณต้นปีนะครับ ผมจะเปิดไฟล์อันนี้ให้ดู ไฟล์ที่ผมจะเปิด สอง ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์จากเว็บ Fotolia นะครับ สมัยที่ยังไม่ได้รวมกับ Adobe นะครับ อันนี้ผมอธิบายนิดนึงก็คือเป็นไฟล์ที่เขาให้ศิลปินทั่วโลกนะครับที่ทำงานด้านกราฟิกนำไฟล์ของ Fotolia ทั้งหมด เอาไฟล์ไหนก็ได้ครับ เอามาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะนะครับ ก็เป็นการส่งเสริมการขายของ Fotolia ในสมัยนั้น เขาก็จะให้เราดาวน์โหลดมาลองทดลองดูครับ ผมก็โหลดมาศึกษางานของพวก retoucher ระดับเมืองนอกครับ ก็ไฟล์เนี่ยจัดระเบียบดีมาก แล้วก็จำนวน layer เยอะมากเลยครับ ไฟล์นี้ผมเคยเปิดในบางเครื่องของ Mac หรือ พี ซี เนี่ยเปิดแล้วมันเครื่องอาจจะดับนะครับ เพราะว่า layer มันเยอะ อันนี้เราสามารถดึงสบายมากเลยครับ ขยับขยับหรือจะซูม ติดมือดีมากนะครับ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งก็เป็นไฟล์ที่เอาพวก Object มา die cut ปกติเนี่ยขยับไม่ได้เลยนะครับ ขยับแล้วก็หยุดนะครับ เครื่องมันจะกระตุก อันนี้ถือว่าทำงานได้ลื่นนะครับ ก็ใครๆที่สงสัยนะครับ เอ๊ะ Photoshop จะทำงานเป็นไงบ้างนะครับ ไม่มีปัญหาครับ เราลองมาสรุปกันดีกว่าครับว่าจะต้องซื้อหรือไม่ซื้อดีนะครับ ผมว่าใน beta ห้าสำหรับ DaVinci Resolve เนี่ยวิศวกรแก้ไข coding มาได้ดีมากนะครับทำให้ไฟล์ทำงานได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับ จริงๆยังไม่มีตัวเต็มออกมา ผมว่าตัวเต็มน่าจะดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับท่านที่ทำงานด้านสต็อกถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ตอนนี้ทำงานได้แล้ว แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อเครื่องนะครับ หรือไม่มีเครื่องทำงานหรือเครื่องเดิมเก่ามากนะครับ และอยากจะซื้อ M หนึ่ง หรือพวก Mac Air หรือ MacBook Pro ก็ผมว่าซื้อได้ครับตอนนี้ แล้วก็รออนาคตนิดนึงก็คิดว่าซอฟต์แวร์ใหม่ๆ ก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็issue ต่างๆ ที่ทางยูทูบเบอร์ก็ได้ test มาอย่างเช่นบลูทูธอะไรพวกนี้ผมไม่เจอในเครื่องผมนะครับ ที่มีปัญหาต่อไม่ค่อยติดกับบลูทูธหรือหลุดพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แล้วอีก issue หนึ่งก็คือการ Export เป็น สี่สองสอง นะครับของทาง M หนึ่ง เนี่ยมีเขา test แล้วก็รายงานมาว่าไฟล์มันแตกเมื่อเทียบกับ Intel อันนี้ผมยังไม่ได้เจอกับตัวนะครับ เดี๋ยวขอ test ดีๆ ก็เดี๋ยวจะมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ใครชอบ หรือใครจะตัดสินใจซื้อลองดูนะครับ ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่าง ถ้าชอบก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์หรือกดไลค์ไปให้คนอื่นดูนะครับ ใครที่ใช้ Sony ก็ลองมาแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าน่าจะทำงานได้อย่างดีแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ